วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กรมราชทัณฑ์ถนนนนทบุรีหนึ่ง ตำบลสวนใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเดินทางมามอบนโยบายให้แก่ผู้บัญชาการเรือนจำทั่วประเทศทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด จากนั้นได้ให้สัมภาษณ์ว่าการบริหารงานกระทรวงยุติธรรมในยุคนี้จะต้องยึดรัฐธรรมนูญ ยึดหลักนิติธรรม โดยใช้กฎหมายที่เป็นธรรมเอากฎหมายเป็นใหญ่รัฐธรรมนูญถือเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ การที่มีนักโทษล้นคุกในตอนนี้เพราะส่วนใหญ่มีการนำผู้ต้องขังที่อยู่ในระหว่างรอสอบสวน หรือระหว่างรอศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ตัดสินมาคุมขังทำให้มีผู้ต้องขังในส่วนนี้มากถึง หกหมื่น คน พันตำรวจเอกทวีกล่าวต่อว่าตามที่กฎหมายบอกเอาไว้ว่าคนกลุ่มนี้แม้จะถูกคุมขังอยู่ แต่ยังถือว่าไม่ได้เป็นผู้กระทำผิดแต่ถูกจับมาอยู่รวมกับนักโทษอื่น ทั้งที่ยังไม่ได้ตัดสิน ตอนนี้ต้องเห็นใจกรมราชทัณฑ์ที่ยังไม่ได้นำกฎหมายดังกล่าวมาแก้ปัญหาตรงนี้ ทำให้คนกลุ่มนี้ซึ่งถูกส่งมาคุมขังตามคำสั่งศาลโดยอยู่ระหว่างสอบสวน หรือระหว่างพิจารณา พันตำรวจเอกทวีกล่าวอีกว่าสมควรที่จะนำเรื่องนี้มาพิจารณาใหม่ ไม่ปล่อยให้สภาพผู้ต้องขังที่ยังไม่ถูกตัดสินเป็นอย่างนี้ ไม่ควรที่จะต้องมาขังรวมกันกับนักโทษที่ถูกตัดสินไปแล้วถือเป็นสิ่งหนึ่งจะต้องดำเนินการ ทั้งในเรื่องสถานที่ทางกรมราชทัณฑ์มีเยอะ และก็มีสถานที่เอกชนอีก ซึ่งจะต้องไปดูในรายละเอียดอีกครั้ง พันตำรวจเอกทวีกล่าวต่อว่าอีกเรื่องที่อยากจะทำคือเรื่องประวัติคนเคยต้องโทษ เพราะหลังจากพ้นโทษมาแล้วคนเหล่านี้ก็ยังมีประวัติอยู่ ทำให้ไปทำงานไม่ได้แม้แต่งานรปภ.จึงต้องมาแยกแยะและแก้ไขกล้าทำให้มันถูกต้องต้องทำโปรแกรมคืนคนดีให้สังคมต้องกลับมาดูพรบราชทัณฑ์เพราะเป็นกฎหมายที่ทางสหประชาชาติเป็นผู้สั่งให้เขียนให้ทำกฎหมายที่ไม่ละเมิดสิทธิมนุษยชนแต่คนที่รับมาปฏิบัติยังไม่ได้ทำตามซึ่งอาจจะติดขัดในเรื่องต่างๆเช่นงบประมาณต้องกลับไปดูว่าจะแก้ไขระบบได้อย่างไรพันตำรวจเอกทวีกล่าวอีกว่าส่วนประเด็นเรื่องการเข้ารับการรักษาตัวของนายทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีทางกรรมาธิการวุฒิสภาทุกคนให้ความสนใจติดตามเรื่องนี้ในกรณีที่ผู้ต้องขังที่เด็ดขาดหรือไม่เด็ดขาดหากจะออกไปรักษาตัวภายนอกนั้น ตนได้รับทราบจากรายงานของอธิบดีกรมราชทัณฑ์มาว่าในปีหนึ่งจะมีประมาณกว่า ห้าหมื่น ราย มีทั้งที่รักษาตัวนานอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น กว่าราย พันตำรวจเอกทวีกล่าวต่อว่าเรื่องนี้ตนได้ให้โฆษกไปชี้แจงกับกรรมาธิการถึงในหลักกฎหมายแล้ว เราต้องให้ความเคารพกับความคิดเห็นของแพทย์เพราะความเห็นของแพทย์ถือว่าเป็นความเห็นใหญ่มากกว่า ผู้บัญชาการเรือนจำเราต้องให้ความเคารพแพทย์ซึ่งในความเห็นของแพทย์นั้น ถ้าหากเรารุกล้ำไปมากก็จะกลายเป็นผู้ทำผิดกฎหมายเสียเอง เพราะมีกฎหมายห้ามเปิดเผยรายละเอียดของผู้ป่วย ซึ่งเรื่องนี้ตนจะให้ทางกรมราชทัณฑ์เป็นผู้ตอบคำถามในครั้งต่อไป